เรื่องเล่าแม่หมาขี้เรื้อนกับคนใจบาป เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า นายชิดเมื่อสมัยที่ยังเป็นหนุ่มวัยรุ่น แกเป็นคนที่ชอบยิงนกตกปลาเอามากๆ ก็ย่อมเป็นธรรมดาของคนที่อยู่ตามชนบท ก็ต้องหาอยู่หากินกันแบบนี้อยู่แล้ว แต่เรื่องที่ทำให้ผู้เป็นแม่ของแกหนักใจก็คือ แกชอบยิงหมายิงแมว แล้วเอามาทำเป็นกับแกล้มกินอยู่บ่อยๆ แม้ผู้เป็นแม่จะคอยตักเตือนอยู่เสมอว่า อย่าไปทำมันเลยลูก มันจะเป็นบาปเป็นกรรมนะ แต่แกก็ไม่เคยสนใจคำเตือนของผู้เป็นแม่เลย เรียกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรประมาณนั้น แถมยังมาบอกกับผู้เป็นแม่ว่า เนื้อหมาน่ะมันอร่อยนะแม่ เรื่องนี้ย้อนไปเมื่อราวสิบห้าปีก่อน ก็ได้มีเหตุที่ทำให้นายชิดเปลี่ยนไป ครั้งนั้นก็ได้มีแม่หมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง ซึ่งมันมักจะวิ่งไปวิ่งมาหากินอยู่แถวแถวบ้านแกอยู่บ่อยๆ เพราะบ้านแกอยู่ติดกับตลาด ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้ว แกจะต้องรีบจัดการมันไป แต่ไอตัวนี้มันเป็นหมาขี้เรื้อน แกบอกว่าแกกินไม่ลง มีอยู่วันหนึ่งเนื้อแห้งที่แกตากไว้หายไป พอมองไปรอบๆบริเวณ ก็เห็นแม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้น วิ่งพร้อมกับคาบเนื้อตากแห้งของแกไป เมื่อเห็นจะจะต่อหน้าต่อตาขนาดนี้แล้ว ก็ยิ่งทำให้แกโกรธสุดขีดเลือดขึ้นหน้า ความแค้นใจและการฆ่ามันคลุกกลุ่นอยู่ในตัวแกอยู่แล้ว นายชิดคว้าได้ไม้ในบริเวณนั้น ขนาดกำลังเหมาะมือพอดี แล้วก็วิ่งตามแม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้นไปอย่างรวดเร็ว ด้วยสภาพร่างกายที่ผอมโซของหมาขี้เรื้อน มันวิ่งไปได้สักพักก็เริ่มหมดเรี่ยวแรง จนแกตามมันไปทันในที่สุด โดยที่แม่หมาขี้เรื้อนไม่ทันได้ระวังตัว ไม้ในมือของนายชิดก็หวดฟาดทุบลงไปทีเดียว เป็นเหตุให้แม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้นล้มคว่ำลงไปนอนกับพื้น ชักดิ้นชักงอ และแน่นิ่งอยู่กับพื้นตรงนั้น แกมาพูดให้ฟังภายหลังว่า การตีตรงจุดด้วยความชำนาญ แค่ไม้เล็กๆก็ทำให้หมาตายได้ นี่คือคำพูดของคนที่ตีหมามาจนชำนาญแล้ว นายชิดทิ้งซากหมากองไว้อยู่ตรงนั้น โดยไม่ต้องหันกลับมามองอีก เพราะว่าแกตีหมามาเป็นร้อยๆตัว และไอ้ตัวนี้เจอหนักจังๆซะขนาดนี้ ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้ และด้วยความโมโห นายชิดบ่นพึมพำว่าวันนี้แหละ จะกินเนื้อหมาขี้เรื้อนตัวนี้ ที่มันบังอาจมาแอบขโมยเนื้อตากแห้งของแกไปกิน และเป็นการมาหยามหน้าแกถึงถิ่น แล้วนายชิดก็เดินกลับไปที่บ้านเพื่อเตรียมอุปกรณ์ในการชำแหละ เวลาไม่นานนักแกก็กลับมาพร้อมอุปกรณ์ แต่แล้วก็ต้องทำให้แกแปลกใจเป็นที่สุด เมื่อซากหมาขี้เรื้อนมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แกสบถพูดออกมาคนเดียวว่ามันจะหายไปได้ยังไง ทำไมมันยังไม่ตาย ในขณะที่กำลังงุนงงครุ่นคิดอยู่นั้น หูแกก็แว่วได้ยินเสียงหมาเห่า ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากบริเวณนั้นสักเท่าไหร่ และแกก็เดินตามเสียงนั้นไปในทันที แต่พอไปถึงภาพที่แกเห็นนั้นก็คืออนิจจาเอ๋ยแม่หมาขี้เรื้อนมีสภาพใกล้ตาย มันยังมีลูกน้อยของมันอีกห้าตัว บางตัวก็วิ่งไปคาบเนื้อที่แม่ของมันคาบมาให้ นี่คงไม่ใช่เหตุบังเอิญที่แม่หมาขี้เรื้อนตัวนี้ฟื้นขึ้นมา ทั้งๆที่แกเห็นกับตาตัวเองแท้ๆว่ามันตายสนิทแน่นอน แต่สาเหตุที่มันไม่ยอมตายก็เพราะจิตใจอันเข้มแข็งที่มีความห่วงหาอาวรณ์ต่อลูกน้อยของมัน ที่ปลุกเร้าเยื่อใยสายสัมพันธ์ ความรักสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่มีต่อลูกอย่างเหนียวแน่น และต้องกลับไปให้ได้เพื่อให้ลูกของมันได้กินนม การตีหมาของนายชิดนั้นสร้างบาดแผลกระทบกระเทือนถึงหัวสมองกะโหลกแตกเลือดไหลออกมาเป็นลิ่มๆแต่มันก็ยังลากสังขารตัวมันเองกระเสือกกระสนล้มลุกคลุกคลานเพื่อกลับมาหาลูกน้อยของมันจนได้ และนี่คือการกระทำอันยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่ที่รักลูกมากขนาดไหนโดยไม่ห่วงว่าตัวจะตาย นี่คือจิตใจอันยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่ที่ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ก็มีจิตใจเฉกเช่นเดียวกัน แม้รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองจะต้องตายแต่ก็ขอให้ลูกๆของมันได้อิ่มสักมื้อ แม่หมาพยายามอย่างที่สุดแล้วน้ำตาของมันไหลซึมมองมายังนายชิดที่ยืนตะลึงอยู่กับภาพเบื้องหน้าของแกเหมือนมันจะขอร้องเป็นครั้งสุดท้ายที่มันต้องการให้นมลูกก่อนตาย ไม้ในมือที่ถืออยู่หล่นลงกับพื้นพร้อมกับเดินก้าวเข้าไปใกล้แม่หมาขี้เรื้อน ในยามนั้นสิ่งที่แกเห็นมันไม่ใช่หมาขี้เรื้อนแต่สิ่งที่แกเห็นนั้นก็คือ จิตใจแห่งความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งต้องทนเจ็บปวดปางตายเพียงเพื่อขอให้ได้กลับมาหาลูกของมัน ความรู้สึกของนายชิดณเวลานั้นพูดอะไรไม่ออกมันจุกอยู่ที่ลำคอจากสายตาที่เคยแข็งกร้าวกลับอ่อนโยนลงพร้อมกับมีลูกหมาตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาหาแกและกระดิกหางให้ แกอุ้มลูกหมาตัวนั้นขึ้นมาพร้อมมองไปที่สายตาของแม่หมาขี้เรื้อนนั้นด้วยความสำนึกผิดและพูดคำว่าขอโทษ พูดได้เพียงแค่นั้นแม่หมาก็สิ้นใจตายลงทันที นายชิดจัดการฝังแม่หมาพร้อมๆกับจิตสำนึกที่เกิดขึ้นใหม่ของแกที่เปลี่ยนไปราวกับคนละคนแกนำลูกหมาทั้งห้าตัวมาเลี้ยงดูเป็นอย่างดีและจากที่เคยยิงนกตกปลายิงหมายิงแมวแกเลิกทำหมดทุกอย่าง และแกก็บอกว่ามันอาจจะมีลูกของมันรออยู่ก็ได้